บอยรถบ้านสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแฟนเพจบอยรถบ้านทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับพี่มอดเช่นเคยแล้วก็จะมาแนะนำรถฝันใจของหลายๆคนเลยก็ว่าได้กับเจ้าคันนี้เลย MAZDA 2 1.3 SKYACTIV Sport High Connect เป็นรุ่นในใจของลูกค้าหลายๆคนกันเพราะว่าความหล่อของเขาแล้วก็ด้วยปีด้วยรูปโฉมของเขาผมบอกเลยว่าเป็นรถสไตล์สปอร์ตที่ครองใจวัยรุ่นหลายๆคนเลยก็ว่าได้เนาะด้วยรูปทรงรูปลักษณ์ของเขาไม่ว่าในส่วนของกระจังหน้าไฟหน้ารุ่นนี้เนี่ยไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วแล้วก็นี่เลยแล้วก็มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันโอ้โหเรียกว่าเป็นรถสปอร์ตสไตล์หล่อๆเพราะรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแบบแฮชแบ็กแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบซีดานเนาะเป็น Mazda 2 แบบซีดานเดี๋ยวมาดูรูปโฉมทางด้านข้างเจ้าคันนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วของโรงงานของ Mazda เขาโดยตรงเลยมาพร้อมกับยางใหม่ปี 2019 นั่นเองก็รุ่นนี้ย้ายไฟเลี้ยวนะมาอยู่ฝาครอบด้านข้างแล้วแล้วก็เป็นกุญแจแบบรีโมทเรียกได้ว่าแค่คุณกดรถก็เปิดอ้าวแล้วก็สเกิร์ตรอบคันรุ่นนี้เนาะนี่นะมีเด้นได้นะเรียกว่าขีบสีแดงให้ความโดดเด่นเป็นสไตล์สปอร์ตแล้วก็ด้านหลังรูปโฉมของเขานี่ก็เหมือนกันนะครับดีไซน์ก็เป็นสไตล์สปอร์ตหลายๆคนคงชอบกันแล้วก็เจ้าคันนี้เนี่ยมีความปลอดภัยในส่วนของเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดก็คือด้านท้ายนี่ 4 จุดแล้วก็พร้อมกับกล้องมองหลังที่เวลาคุณถอยก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้คุณมากยิ่งขึ้นเพราะว่าบอกแล้วว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นแบบซีดานหรือเรียกว่าเป็นแบบ 4 ประตูนั่นเองเดี๋ยวไปดูทางด้านในของตัวรถกันสักนิดนึงว่าถ้ารอบคันสวยขนาดนี้แล้วภายในล่ะจะสวยสมคำล่ำลือหรือสมกับที่เป็นสไตล์สปอร์ตของเขาหรือเปล่ามาดูกันเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในกันสักนิดนึงโอ้ก่อนเปิดเข้าไปนั่งด้านในดูที่แผงข้างประตูนะครับก็จะมีในหมวดของการควบคุมเรียกได้ว่าถ้าคุณจะปรับกระจกนี่ตัวโหมด control เขาก็อยู่ตรงนี้แต่ที่โดดเด่นก็คือแผงคอนโซลด้านข้างเนี่ยเป็นหนังแล้วนะ ของ Mazda 2 เจ้าคันนี้เป็นสปอร์ตแล้วก็เดินด้วยดิ้มด้ายสีแดงให้ความสวยโดดเด่นส่วนเบาะด้านในก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันแล้วก็นี่เลยเป็นหนังสีแดง2ชิ้นโอ้โหเรียกได้ว่าสร้างความสวยโดดเด่นเป็นสไตล์สปอร์ตสมกับคำล่ำลือของเขาจริงๆว่า Mazda 2 สปอร์ต โอเคเดี๋ยวมาดูด้านในกันสักนิดนึง ก่อนอื่นรุ่นนี้นะครับก็เป็นกุญแจแบบรีโมทแบบนี้แล้วก็ตัวระบบการสตาร์ทเขาไม่ได้ใช้กุญแจก็เป็นแบบ push start แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเรียกว่ารุ่นตัวท็อปเลยก็ว่าได้ ลองสตาร์ทกันสักนิดนึง โอ้โหเสียงเครื่องเดินเบามากเรียกว่าเสียงเครื่องเงียบมากๆดูเรือนไมล์แสดงความเร็วเนี่ยของเขาพอสตาร์ทก็กลางออกโหสวยโดดเด่นจริงๆโอเคในส่วนของเจ้าคันนี้เนี่ยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ก็มีในโหมดของควบคุมปรับเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Cruise Control คือการควบคุมความเร็วอัตโนมัตินั่นเองด้านหน้าจอต่อมานะครับจอแสดงผลรุ่นนี้ยังเป็นแบบ LCD แต่สามารถ touch ได้เหมือนกันนี่คุณจะเลือกฟังก์ชันใดๆก็สามารถ touch และก็ที่สำคัญเขายังมีโหมดในการปรับถ้าคุณขับขี่อยู่คุณจะเสียเวลาไป touch ไหม คุณก็สามารถปรับฟังก์ชันต่างๆที่คุณต้องการได้จากแผงควบคุมตรงคอนโซลกลางของผู้ขับขี่นั่นเองก็ปรับโหมดแล้วเจ้าคันนี้เนี่ยนะยังสามารถรองรับระบบนำทางแต่คุณต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มอันนี้คือแนะนำเลยใครที่อยากได้ฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มเข้ามาคุณสามารถไปซื้อตัว SD ที่ Mazda ได้โดยตรงว่าคุณอยากติดตั้งนะอุปกรณ์นำทางคุณก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้เลยนะเอาไปเซตได้ตามศูนย์ได้เลยเพราะว่ารถเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้นะก็บอกได้เลยว่าคุณสามารถไปเพิ่มฟังก์ชันจากตรงนั้นได้เลยเข้าไปติดต่อแล้วก็ขอซื้ออุปกรณ์เขาเพิ่มนะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงกลางรุ่นนี้เนี่ยให้สไตล์สปอร์ตอย่างที่บอกนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น SKYACTIV Sport High Connect ก็สปอร์ตสมชื่อจริงๆเพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยจะให้ความโดดเด่นเป็นสไตล์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะตรงนี้เป็นหนังนะครับเดินด้วยดิ้นได้โอ้โหหนังแท้ๆเลยแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์การเชื่อมต่อการเครื่องเล่นเนี่ยก็สามารถรองรับ CD MP3 USB นะ USB ก็อยู่โหมดตรงนี้นะครับแล้วก็มีแจ็ครองรับในส่วนของไฟ 12 โวลต์นะนี่คุณสามารถ support ได้เลยในส่วนของอุปกรณ์ควบคุมความเย็นของรถรุ่นนี้ก็ยังจะเป็นแบบ manual อยู่ต้องบอกว่ายังเป็นแบบ manual อยู่นะครับก็ใช้คุณใช้มือปรับเอานะเลือกฟังก์ชันต่างๆได้คุณต้องการฟังก์ชันแบบไหนนะจะให้ควบคุมในส่วนของความเย็นพัดลมความแรงของพัดลมก็สามารถปรับได้ตามความต้องการของคุณนั่นเองแล้วก็อย่างที่บอกเนาะคันนี้เนี่ยเสร็จสรรพพร้อมสับจริงๆไม่ว่าจะแผ่นยางเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยก็ใช้แผ่นยางที่แสดงถึงเป็น Mazda 2 สไตล์สปอร์ตของเขาจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวให้ดูทางด้านหลังสักนิดนึงนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยด้านหลังเบาะนี่ยังใหม่น่าใช้งานเรียกได้ว่าไม่มีรอยฉีกขาดรอยยับรอยย่นเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยแล้วก็อย่างที่ลืมบอกไปว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2019 การใช้งานของเจ้าของเดิมอยู่เพียง 33,000 โลเท่านั้นสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของนะ Mazda 2 คันนี้เนี่ยคุณสามารถเป็นเจ้าของครอบครองได้ในราคา 459,000 บาทนะ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับ Mazda 2 เครื่องยนต์ 1.3 SKYACTIV Sport High Connect ปี 2019 มาอยู่ 33,000 กิโล หรือจะผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับกลุ่มลูกค้าเครดิตดีนะก็ผ่อนเริ่มต้นเท่านี้เองนะใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ทางด้านล่างนะหรือจะสอบถามข้อมูลต่างๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้พี่มอดขอลาไปก่อนแล้วก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดติดตามเพื่อคุณจะไม่พลาดโอกาสที่บอยรถบ้านและทีมงานจะนำรถสวยรถเข้าใหม่เข้ามาให้คุณได้ชมกันทุกๆวันทุกๆสัปดาห์กันนั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ